ฮะ PSP fullhd หนึ่งพันแปดสิบ พี ทำได้แล้วเหรอ ก็ต้องบอกว่าว้าวเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังคงกำเครื่องเล่นเกมพกพาที่รุ่งเรืองสุดๆของ Sony ที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสี่ เมื่อเดือนธันวาคมของประเทศญี่ปุ่นนะครับ นับแล้วก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีไปแล้วนะครับ ที่มันสามารถสร้างความทรงจำให้ใครหลายๆคน กับตัวตลับแผ่นเล่นเกม ยู เอ็ม ดี ที่สุดว้าวในตอนนั้นนะครับ และมาในวันนี้มันยังไม่ตายนะครับ นั่นก็เพราะว่าในอดีตความร้อนแรงของมันนั้น ได้มีตัวยอดขายทั่วโลกมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านเครื่องนั่นเองนะครับ แม้แต่ทางตัวผมเองที่ลงพื้นที่ในห้างเมกาพลาซ่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ยังคงเห็นมีเกมเมอร์เพื่อนๆบางคนก็ยังหยิบเครื่องเล่นเกมพกพา PSP ตัวนี้มาเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่เลยนะครับ และมาในวันนี้ไม่รู้ว่าคำว่าตัวย่อของ PSP PlayStation Portal ที่มันจะวางจำหน่ายอีกไม่กี่เดือนนี้ มันดันมีชื่อย่อเหมือนกับ PSP PlayStation Portable ก็เลยขอปล่อยของออกมาหน่อยหรือเปล่านะครับ จากผู้พัฒนาแดนประดิษฐ์นะครับ ที่เขาได้ออกอุปกรณ์เสริม เครื่องเล่นเกมพกพาในอดีตนั้น สามารถส่งสัญญาณภาพไปบนตัวหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ออกมาได้นั่นเองนะครับ กับตัวหน้าตาสีเหลืองเด่นสะดุดตาแบบนี้นะครับ ที่มันก็คล้ายๆกับตัวการ์ด capture ที่เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แต่ว่ามันก็เสียบกับตัวช่องพอร์ต อะแดปเตอร์ของตัว PSP นั่นเองนะครับ แต่ที่ผมสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ มันจะส่งสัญญาณภาพความละเอียดได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยเหรอ อันนี้แหละนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ กับวันวางจำหน่ายของตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ แต่อย่างน้อยมันก็สามารถส่งสัญญาณภาพที่อยู่ในรูปแบบของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไปยังตัวจอมอนิเตอร์ หรือว่าจอสมาร์ททีวีของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน แต่อันนี้มีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งนะครับ กับคนที่มีเครื่อง PSP รุ่นแรกนะครับ ก็คือรุ่นโมเดล หนึ่งพัน นั้น จะไม่สามารถใช้ตัว อุปกรณ์เสริมตัวนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นรุ่นโมเดล สองพัน แล้วก็ สามพัน นะครับ อันนี้ถ้าใครยังมีเครื่อง PSP อยู่และสนใจนะครับ ก็ต้องแง้มออกมาดูกับตัวโมเดลของตัวเครื่องกันด้วยนะครับ สนนตัวราคานะครับ ที่จะออกวางจำหน่ายนั้นก็มีราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ แปดพัน เยนนะครับ เมื่อคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนิดๆนะครับ ก็เรียกว่าราคาอุปกรณ์เสริมตัวนี้น่าจะ แพงกว่าเครื่องเล่นเกม PSP มือสองที่ขายตามตลาดอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองกันดูได้นะครับ กับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ที่ทางผมเองเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เห็นขึ้นมาแวบเลยนะครับว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเนี่ยนะครับ ซึ่งวันวางจำหน่ายของอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ก็จะวางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ผ่านทาง Amazon นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเริ่มวางจำหน่ายกันอยู่ที่ช่วงประมาณเดือน สิบ นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งใน Amazon เนี่ยก็ เริ่มเปิดให้จอง pre-order กันแล้วนะครับ กับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่สั่งมาลองใช้งานแล้ว ดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็เข้ามาบอกกล่าวกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ